สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือกระเพาะหมูต้มแล้วก็นำไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้มาในเมนูกระเพาะหมูผัดเกี้ยมฉ่ายค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ กระเพาะหมูนะคะที่ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำมาต้มค่ะ นำมาต้มกับตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ สองช้อนชา แล้วก็ติดไฟเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ เราก็จะต้มกระเพาะหมูไปทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวปิดฝา เพื่อที่จะให้ต้มแล้วก็เดือดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝาไว้ แล้วก็รวบรัดตัดภาพมาที่ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วก็จะได้กระเพาะหมูหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปหั่นนะคะ แต่ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นเกี๊ยมฉ่าย ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และต่อไปค่ะ ก็คือ ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าที่หั่นเป็นซอยๆไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็คือกระเทียมสับค่ะ วันนี้ใช้กระเทียมอยู่ที่หนึ่งหัว และต่อไปค่ะก็คือน้ำผสมกับแป้งข้าวโพดค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกระเพาะหมูกันค่ะ ก็อีกครึ่งหนึ่งก็นำไปทำลวกจิ้มแล้วนะคะ แล้วก็อีกครึ่งนี้ที่เรากำลังจะหั่นก็คือจะเอามาผัดเกี๊ยมฉ่ายนี่แหละค่ะ หั่นกระเพาะหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อน ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนค่ะ เจียวกระเทียมก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเพาะหมูลงไป แล้วก็ผัดต่อค่ะ ต่อไปเราใส่เป็นเกี๊ยมฉ่ายนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือผักกาดดองค่ะ แต่ว่าจะนิยมไม่ให้มีใบนะคะ ก็จะใช้เป็นก้านๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติค่ะ เราใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ ส่วนใครที่ชอบผงปรุง ผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะเราใส่เป็นแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ แป้งข้าวโพดก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมกับน้ำเล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้กะเอานะคะว่าเพื่อนๆจะชอบความเหนียวความหนืดของผัดเกี้ยมฉ่ายที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าชอบแบบหนืดมากๆก็ใส่ลงไปอีกเยอะๆ แต่แอดมินก็ใส่แค่สองช้อนพอค่ะ แต่ถ้าน้ำน้อยไปเราก็เติมเป็นน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ อยากได้แป้งอีกก็ใส่แป้งลงไปได้อีกตรงนี้ก็กะกะเอาค่ะ ตอนนี้ผัดก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นซอยลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้ก็ผัดไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แค่พอพริกสุกแล้วก็หอมสลดลงไปเท่านั้นค่ะ ตรงนี้จะไม่ผัดนานแล้วค่ะ ตอนนี้ผัดก็ได้แล้ว แล้วก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูกระเพาะหมูผัดเกี้ยมฉ่ายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ